はい、いらっしゃいいらっしゃい。はい、一玉たったの100円、持ってけ泥棒。
泰国进口榴莲特棒特香。
เราดีใจที่เป็นประตูเชื่อมสินค้าเกษตรไทยสู่ตลาดโลก และเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนและชีวิตเกษตรกรไทยให้มั่นคงยั่งยืน ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้วท่าเรือค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับแง่มุมต่างๆ ในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังท่าเรือชั้นนำระดับโลกนะคะ ที่ในวันนี้มีการพัฒนาศักยภาพการขนส่งสินค้าทางน้ำในหลาย ๆ ด้าน และยังมีการดูแลชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ใน EP นี้นะคะถือว่ามีความพิเศษกว่าทุก ๆ EP เลยทีเดียวละค่ะ เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปสัมผัสบรรยากาศการจัดกิจกรรม จากใจถึงใจด้วยสายใหญ่ที่ผูกพันซึ่งท่าเรือแหลมฉบังจัดให้กับผู้ที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ค่ะ และเราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปพูดคุยกับทุกๆท่านที่เกษียณอายุราชการกันว่า แต่ละท่านนั้นมีความประทับใจในองค์กรของท่าเรือแหลมฉบังกันอย่างไรบ้างค่ะ
ถ้าพูดถึง เข้ารั้วของการท่าเรือแห่งประเทศไทยเนี่ยนะ ครั้งแรกๆเนี่ยก็มาเป็นเอาท์ซอร์สเฉยๆก็สัก 3-4 ปี แล้วถ้ามาดำรงตำแหน่งจริงๆตั้งแต่ปี 35 จนถึงปัจจุบันก็ 30 ปีพอดีนะครับ ก็ ผมก็โตมาจาก พนักงาน ที่ซ่อมเครื่องมือทุ่นแรงนะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็มีความรู้สึก เป็นครอบครัว กับพนักงานทุกๆคนนะครับในส่วนของ Operation ทุกๆคนนะครับ และส่วนในแหลมฉบังที่เพิ่ง เปิดเมื่อปี 34 เนี่ย ผมก็ได้มาเป็นรอง อยู่1 ปี แต่อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อนพนักงานทุกๆคนก็ ให้เกียรติกันแล้วก็น่ารักทุกๆคนที่ผมมาครับก็ต้อนรับและก็ช่วยมือช่วยกันทำงานให้ประสบความสำเร็จ มีประสิทธิภาพ ตลอดมาก็อันนี้ต้องขอขอบคุณขอบใจ เพื่อนพนักงานทุกๆคนด้วยครับทั้งแหลมฉบังแล้วก็ทั้ง ท่าเรือกรุงเทพแล้วก็ทั้งการท่าเรือนะครับ ความประทับใจนะครับก็จะบอกตลอดนะครับเรื่องความทำงานร่วมกันอย่าง ตั้งใจนะครับส่วนความรักความชอบ ความเกลียด อะไรเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากฝากนะครับ พนักงานทุกๆคน ผมจะรีไทร์วันที่30 กันยานะครับก็เกษียณอายุ เราก็อยากให้ทุกคนคิดถึงแต่เรื่องสิ่งที่ดีๆต่อกัน นะครับสิ่งไม่ดีลืมมันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เจอกันด้วย จากกันหรือจะเจอกันต่อไปในอนาคต ก็เจอในสิ่งที่ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสุขอยู่กับสิ่งดีถ้าสิ่งไม่ดีมันก็จะไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้พวกเรานะครับคิดถึงความดีของทุกๆคนที่ทำงานร่วมกันเอาไว้ให้มากกว่าที่สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไปขอบคุณครับ ความรู้สึกจริงๆแล้ว ในความรู้สึกผมเนี่ย คำว่าเกษียณก็คือ หมดหน้าที่ในภารกิจที่เราอยู่กับองค์กรแค่นั้นเอง แต่ในตัวเราจริงๆแล้วเนี่ย เรายังไม่เกษียณเราจะเกษียณเมื่อเราจากโลกนี้ไปเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตให้มันเป็นธรรมชาติ อยู่กับ โลก ให้นานที่สุด เท่าที่เขากำหนดมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราพยายามที่ทำใจ มีเพื่อนมีฝูงมีน้อง มีคนที่รักเคารพกันนะครับเราก็ทำในสิ่งที่ดีๆต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่า เมื่อจิตใจเราดีเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตเรายืนยาวนะครับแล้วก็อยู่กับโลกนี้นานๆดีกว่าครับ ก็ข้อคิดในการทำงานเนี่ยจริงๆแล้ว มันจะขึ้นกับบุคคลนะ ไอ้ตัวตรงนี้เราบังคับไม่ได้ แต่อยากฝากไว้ก็คือให้ทุกคนเนี่ยมีหลักคิด มีหลักการในการทำงาน ให้เป็นธรรมชาติแล้วก็ รู้ดีรู้ชั่ว นะครับแล้วก็ มีความยับยั้งชั่งใจ ให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราเติบโตขึ้นไปถ้าเรารับยั้งชั่งใจได้มาก อุปสรรคอะไรต่างๆเราก็จะฝ่าฟันไปได้แล้วเราก็จะเป็น บุคคลที่ดีนะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้ว่าความยับยั้งชั่งใจของทุกคนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะนั้นเนี่ย ควร ตระหนักตรงนี้ให้มากนะครับก็ฝากน้องๆนะครับ
ผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้นะคะได้อยู่กับท่าเรือแหลมฉบังมาตั้งแต่วันแรกของการก่อตั้งท่าเรือวันนี้ผ่านไป31ปีท่านก็ยังอยู่เป็นผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบังแห่งนี้นะคะโดยผู้ร่วมรายการของเราวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านร้อยตำรวจเอกธนาบดีธูปเทียนรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องเรียกว่าขออนุญาตเรียกว่าพี่โทนี่แล้วกันนะคะ
ครับ
ที่เกริ่นไปในครั้งแรกนี่ผิดไปจากความเป็นจริงไหมคะ
อ๋อไม่ผิดเป็นตามนั้นเลยครับ
ค่ะ ทราบมาว่าพี่โทนี่เนี่ยนะคะก่อนหน้านี้รับราชการเป็นข้าราชการตำรวจแล้วเมื่อมีการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังนะคะก็ได้ลาออกจากข้าราชการตำรวจแล้วก็มาทำงานที่ท่าเรือแหลมฉบังต้องถามถึงวันนั้นก่อนนะคะพี่โทนี่คะ
ครับ
เป็นข้าราชการตำรวจแล้ววันนั้นเรามีตัดสินใจยังไงถึงได้ย้ายสังกัดมาทำงานเกี่ยวกับการเดินเรือเนี่ยค่ะ
ครับ คือก่อนที่จะมาทำงานที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ย
ค่ะ
ก่อนนั้นก็รับราชการเป็นข้าราชการตำรวจน้ำ
ค่ะ
มา ผมจบมาปี 29ก็ทำงานใน5ปีก็ปี 34จบจากเรียนในเรือนะแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
โอนเหล่าก็คือผมเป็นส่วนของตำรวจน้ำฝากเรียนก็เรียกว่า
อ๋อ
กรมสมัยก่อนเรียกกรมตำรวจฝากเรียนทำสัญญากับกรมโรงเรียนในร้อยสัมพันธ์
ค่ะ แต่จริงๆก็คือเรียนเป็นเกี่ยวกับเรือ
เรียนเหมือนทหารเรือทุกอย่างก็เรียนฝากเรียน 5ปีก็เรียกนักเรียนฝากเรียน
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ
พอจบมาก็โอนกลับ
อืม
ก็มาทำงานอีก5ปีก็
ค่ะ
ระหว่างนั้นก็มอง ว่า รัฐตอนนั้นมารับราชการแล้วก็ได้ออกเรือมาตรวจแถวเนี้ยแถวภาคตะวันออก
ค่ะ
เคยรับเสด็จถวายการอารักขาสมเด็จย่าสมัยก่อนท่านลงเรือ
อืม ค่ะ
ตำรวจน้ำแล้วก็ท่านมาทรงงานภาคตะวันออก
อ๋อ
ก็ได้มีโอกาสเห็นท่าเรือแหลมฉบัง
ก็คือได้ผ่านพื้นที่
กำลังก่อสร้าง
ตอนนั้นมันเป็นยังไงคะภาพท่าเรือแหลมฉบังในวันนั้นน่ะ
ตอนนั้นมองเห็นแต่โครงสร้างที่คือเห็นพวกเครื่องมือที่กำลังก่อสร้าง
ค่ะ
เราก็มองเห็นแล้วว่าตรงนี้มันคืออะไรตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยนะว่าท่าเรือแหลมฉบัง
ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องมาทำงานตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ผ่านไป ก็หลังจากนั้นพอ ทำงานไปได้สักพักสักระยะหนึ่ง5 ปีก็มองว่า เราเป็นข้าราชการตำรวจน้ำเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นรับเงินเดือน 2,905 บาทสตาร์ท 2,905 บาท
โอ้โฮสอง <chuckles>
ประกอบกับในตำรวจน้ำนะรุ่นพี่รุ่นน้องเยอะแน่น
ค่ะ
คนที่จบไปโรงเรียนในเรือเยอะ
อ๋อค่ะ
ก็คิดกันว่ากับน้องๆที่ออกมาด้วยกันเนี่ยเรา มาอยู่ ออกไปอยู่การท่าเรือดีกว่าถือว่ารับใช้ประเทศชาติเหมือนกันแต่เป็นอีกแนวทางหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่ได้ผิดความ วัตถุประสงค์ในใจดั้งเดิมกันก็เลย
ค่ะ
หลายคน ก็ลาออกกันมาอยู่ การท่าเรือ
ค่ะ
แล้วก็พี่ก็มาอยู่ท่าเรือแหลมฉบัง
ตอนนั้นพี่โทนี่ตำแหน่งอะไรอะคะ
ตอนนั้นมาในตำแหน่งคือท่าน พอไปสมัครปุ๊บเนี่ยท่านรองสมัยก่อนคือท่านรองผู้อำนวยการการท่าเรือ ที่เกษียณอยู่ข้างท้ายเนี่ยท่านแนะนำให้มาที่ท่าเรือแหลมฉบังเพราะว่าตอนนี้มีตำแหน่งต้นกลเรือ
อืมค่ะ
ว่างอยู่
ค่ะ
ระดับ
ค่ะ
10ก็เลยว่าผมสมัครใจเพราะว่าบ้านผมอยู่แถวนี้ด้วย
เริ่มจากวันแรกที่ไม่มีอะไรเลยจนวันนี้มีการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่3แล้วก็เป็นท่าเรือระดับโลกแล้วเนี่ยค่ะความผูกพันวันแรกจนถึงวันนี้มันแน่นแฟ้นมากแค่ไหนอะคะ
นั่นคือถามว่าแน่นไหมแน่นมากแน่นมาก
แน่นมาก
พูดถึงประสบการณ์
ค่ะ
หรือภาพที่เราเห็นเนี่ยมันเรารู้สึกว่า เราอยู่กับที่เนี่ย นานนาน ผม ที่ผมว่านานยังมีคนนานกว่าผมอีกนะ
ค่ะ
อย่างพี่สิริมาเนี่ยอยู่ตั้งแต่สัตหีบ
อ๋อค่ะ ค่ะอืม
สัตหีบพี่สิริมาครับผมก็มาเข้าที่นี่ก็ถือว่า ใหม่เป็นคนใหม่ที่นี่แต่ก็เป็นคนที่อยู่ที่นี่นานสำหรับแหลมฉบัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
การทำงานในวันแรกที่หน้าที่ต้นกลหรือต้นกลต้องทำอะไรอะคะ
เป็นต้นกลเรือ ต้นกลก็ควบคุมดูแลงานด้านช่างกลภายในเรือลากจูงก็มีทั้ง
อืม
รับผิดชอบด้านบำรุงรักษาซ่อม
ค่ะ
และงานช่างกล
ก็เนี่ยตอนนั้นเรือมีเยอะหรือยังคะพี่
ตอนนั้นเรือ ที่มาอยู่ใหม่เนี่ยมีเรือขนส่งปูนซีเมนต์อยู่2ลำวิ่งคือตอนนั้นเรากำลังพัฒนาประเทศปูนขาดตลาด
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็นำเข้าปูนซีเมนต์
ค่ะ
แล้วก็มี2ลำแต่ว่าเข้าออกตลอดนั้นจะมีรถบรรทุกปูนเนี่ยมารับปูนอยู่ตลอดเวลา
อืม แล้วมันเริ่มเป็นท่าเรืออย่างเฟสแรกเนี่ยค่ะพี่โทนี่มันเริ่มปีไหนอะคะ
เฟสแรกเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ปี 34 แล้วแต่ตอนแรกเรามองว่าเราจะทำประกอบการเองเหมือนกันแต่ว่าเราประกอบการหนึ่งท่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะตอนนั้นนะเริ่มหาตัวผู้ได้รับสัมปทานแหละก็เริ่มมีแล้วตอนนั้นมาก็จะมี
อืม
ที่เห็นเลยก็มีท่า B2
ค่ะ
B3 B4
ค่ะ
เอ็มกรีนเอสโก้แล้วก็ท่าทิพย์ที่เขาเริ่มเข้ามา operate แต่ว่าเรือยังไม่มีเข้ามาเรือพวกเรือตู้สินค้าซึ่งเขาอาจจะยังไม่เคยชิน
ค่ะ ค่ะ
เรายังเป็น port ใหม่อยู่
อืม
ก็เข้ากรุงเทพเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วเขาก็มองว่า เขาเรียกอะไร facility ส่วนที่เอกชน หรือว่า ด้านนอกอะ
ค่ะ
ตัวท่าเรือเนี่ยพร้อมแต่ว่าพวกชิปปิ้งพวกอะไรมันยังเขายังไม่มากัน
อืม
เพราะว่าเขา เดิมก็ทำงานอยู่ที่คลองเตย
ค่ะ
ก็แรกๆก็ ไม่ค่อย มีคนมาใช้เท่าไหร่
อืม
จน ท่าเรือมาก็ออกโปรโมชั่นลดค่าผ่านร่องน้ำลดอะไรเงี้ยแล้วก็ เรือก็ค่อยๆ เปลี่ยนมาไม่ให้เปลี่ยนมาแวะ
อืมค่ะ
ท่าเรือบางแล้วก็เข้าท่าเรือกรุงเทพหรือว่าออกจากท่าเรือกรุงเทพเข้าท่าเรือบ้าง
ค่ะ ต้องถามพี่โทนี่กันต่อค่ะแล้วหลักในการทำงานของพี่โทนี่เนี่ยค่ะมีหลักการทำงานยังไงบ้างอะคะ
คือหลักการทำงานของผมนะของพี่นะ
ค่ะ
ก็คือว่าเรา ยึดหลักธรรมของพระพุทธเจ้าแหละ
ค่ะ
คือใช้ได้ทุกงาน หลักยึดหลักแรกก็คือ การ ความกตัญญูรู้คุณ
อืมค่ะ
ทั้งกตัญญูรู้คุณในเรื่องภายในครอบครัวพ่อแม่กตัญญูรู้คุณถึง สถานศึกษาซึ่งให้ความรู้เรา
ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานที่เรารับราชการครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็ ปัจจุบันก็คือกับท่าเรือแหลมฉบังก็คือ
อืม
เมื่อเรามาทำงานเราได้รับค่าตอบแทนแล้วเราได้โบนัสได้รับเบี้ยขยันเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องตอบแทนการท่าเรือคือทำงานให้เต็มความสามารถ
ค่ะ
ทำงานอย่างความให้มีความตั้งใจแล้วก็
อืม
อดทนเพราะเรา ผมอาจจะเป็นผู้บัญชาระดับต้นในระยะหนึ่งแต่ก่อนที่จะเป็นผู้บัญชาระดับต้นเนี่ยในเราก็เคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชามาก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความอดทน
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่โทนี่เป็นที่รักของน้องๆในหลายๆกองทีเดียวนะคะ
นะ
เพราะอะไรพี่โทนี่เคยถามตัวเองไหมคะว่าเพราะอะไรทำไมน้องๆถึงรักพี่โทนี่มากขนาดนี้ค่ะ
เราคิดว่าผู้บัญชา พนักงานที่ทำงานร่วมกันอ่ะมัน เขาไม่ใช่ผู้บัญชา แบบ ต้องสั่งแล้วทำเป๊ะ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 เรามองว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ ค่ะ
ต่างคนต่างมีหน้าที่
ค่ะ
มีหน้าที่ของแต่ละคนเราเพียงแต่ว่า เรารู้ว่าเขามีหน้าที่อะไรเราจะขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ยเราก็พูดเขาดีๆพูดเขาอย่างมีน้ำใจ
อืม ค่ะ
แต่คำพูดของเราเนี่ยทำให้ เป็นมิตร
อืม
เป็นพี่เป็นน้องไม่ได้เป็นแบบ เขาเรียกอะไร ดุอะดุเขาอะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยอาจจะมีคน อยากพูดอยากคุยแล้วก็อยากจะมาบอกระบายความในใจหรือว่าเวลาเราขอความร่วมมือด้านการงานเนี่ยเขาก็จะให้ความร่วมมือ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้เหลืออีกไม่กี่วันนะคะจากนี้ไปเนี่ยพี่โทนี่ก็จะได้เกษียณอายุราชการแล้วก็จะได้พักผ่อนอยู่บ้านได้เคยย้อนไหมคะว่าโอ้โหเราเดินมาถึงวันนี้เนี่ยไกลพอสมควรแล้ว
ใช่ไกลไกลไกลมากถือว่าตำแหน่งผู้ช่วยเนี่ยถือว่าเกินเป้าผมเกินเป้าผม
ค่ะ ค่ะค่ะ
เกินเป้าผมแล้วอะ แต่ว่าได้มาทำ ตรงเนี้ยเราก็ทำตั้งใจก็คือโดยความตั้งใจตั้งแต่ทีแรกว่าประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็ ให้ อยากจะฝากน้องๆด้วยว่า
ค่ะ
คน ที่ทำงานรุ่นหลังเนี่ย สิ่งที่การท่าเรือให้เนี่ย ให้กับเราให้กับพนักงานให้กับผู้บริหารเนี่ยเยอะมากมายถ้าเราย้อนไปดูชีวิตเราตั้งแต่เข้ามาท่าเรือเนี่ย
ค่ะ
คน จากไม่มีอะไรเลย
อืม
จากไม่มีอะไรจนมีครอบครัวมีบ้านมีช่อง มีลูกมีหลานเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่า เงิน ที่ท่าเรือเนี่ยจ่ายเป็นเงินเดือนให้กับเราจ่ายเป็นเบี้ยขยันจ่ายเป็นโบนัสถ้ารู้จักเก็บออมใช้เป็นประโยชน์เนี่ยมันก็จะทำให้ครอบครัวมีความสุข
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถึงเมื่อถึงเวลาเกษียณแล้วเราก็จะไม่เดือดร้อนเนี่ยอันนี้ผมมองว่า หนึ่ง คิดให้ได้
อืม
ต้องคิดให้ได้เรื่องนี้
ค่ะเท่าที่ได้พูดคุยกับผู้บริหารหลายท่านที่ได้เกษียณอายุราชการไปก่อนหน้านี้ทุกคนจะพูดเหมือนกันว่าท่าเรือเนี่ยให้ทุกอย่างเหมือนเป็นบ้านหลังที่สอง
ใช่
ที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยหลังเกษียณอายุราชการได้อย่างสบายๆ ทีนี้สิ่งที่พี่โทนี่เนี่ยค่ะอยากจะบอกถึงน้องๆรุ่นหลังที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ๆหรือว่าคนที่ทำอยู่ได้ในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากบุคคลเหล่านั้นเนี่ยค่ะ
คืออยากจะบอกว่า อย่าไปหวังว่าเราจะได้อะไรตอบแทนกับจากการท่าเรือ
อืม
เรา มีอะไรที่จะให้ตอบแทนให้การท่าเรือทำให้การท่าเรือก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะ คือมอง ตอบแทนคุณแผ่นดิน
ค่ะค่ะ
ตอบแทนแผ่นดินเนี่ยแผ่นดินท่าเรือแหลมฉบังเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สวัสดีครับผมชุลพัฒน์ศรีภาเพลินตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไปท่าเรือแหลมฉบังครับ25 พฤษภาคม 2525 ครับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็คือ 41 ปีในการท่าเรือ แล้วก็ 32 ปีที่แหลมฉบังครับ มีความประทับใจหลายๆเรื่องมีทั้งรูปแบบเลยนะครับมีหลายรูปแบบก็คือว่าเราทำงานท่าเรือมา ตั้งแต่เป็นพนักงานตัวเล็กๆคนหนึ่งก็คือเป็นพนักงานขับรถประจำตำแหน่งก่อนเงินเดือน 1,720 บาทณตอนนั้น
เมื่อปี 2525
ใช่ครับแล้วก็ จากขับรถมาก็มาอยู่เรือ มาอยู่เรือมาเป็นในท้ายเรือ แล้วก็มาเป็นในเรือ หลังจากนั้นน่ะก็ย้ายไปอยู่ที่สมุทรปราการอยู่พักหนึ่ง นะครับและหลังจากที่ไปอยู่สมุทรปราการก็เป็นในเรือสำรวจ พอเป็นในเรือสำรวจมาได้ระยะหนึ่งท่าเรือแหลมฉบังเนี่ย จะเริ่มเปิดกิจการ เมื่อเริ่มเปิดกิจการปุ๊บก็ขอเสนอตัวเข้ามาทำงานที่นี่ ครับก็มาทำงานเป็นสลังเรือของ ท่าเรือ201ก่อนเป็นเรือทักนะเป็นเรือลากจูงที่นั่นก็มาอยู่ที่แหลมฉบังหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มจากแหลมฉบัง เป็นสลังเรือเนี่ยก็มีแผนกประชาสัมพันธ์อยู่ที่นี่ เนื่องจากว่าเรามีทักษะในเรื่องของการถ่ายภาพก็เลยอยากเสนอตัวเหมือนกันก็มาอยู่ในด้านของประชาสัมพันธ์ครับแล้วก็มีทำงานด้านประชาสัมพันธ์ก็ได้มีโอกาส ได้เรียนรู้หลายๆเรื่องจากท่านผู้ในการอดีตผู้ในการหลายๆท่านซึ่งท่านเป็นคนที่เก่งมากในการพูด ในการ present เราก็พยายามที่จะ เก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของท่านมาแล้วก็เอามาใช้มาประยุกต์กับตัวเองเพื่อที่จะให้เราเนี่ย มาเป็นวิทยากร เริ่มฝึกมาเรื่อยๆครับฝึกมาแล้วก็พยายามค้นคว้าหาข้อมูลมาโดยตลอดเลยเพื่อที่จะ ได้มีเทคนิคในการพูดเทคนิคในการบรรยายเพื่อให้กับคนที่มาเยี่ยมชมส่วนของท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยให้มีความประทับใจว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามีท่าเรือที่มียิ่งใหญ่ประเทศไทยมีท่าเรือที่เป็นประตูสู่เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยและที่สำคัญก็คือสามารถเป็นประตูที่กว้างที่สุดในการนำเงินตราเข้ามาสู่ประเทศแล้วก็จะทำให้เมื่อมีเงินตรามีรายได้ที่ดีเราก็จะกินดีอยู่ดีด้วยนะครับ จริงๆนับตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่แหลมฉบังเนี่ยนะครับตัวผมเองเนี่ยไม่มีอะไรมาเลย มีเงินติดตัวมานิดหน่อย ก็ได้คุณอารยาสุรประเสริฐเนี่ยหรือ JR ของเราเนี่ยนะครับเป็นผู้สนับสนุนมาโดยตลอดเดิมทีก็คือไม่มีที่พักแกก็จัดหาที่พักไว้ให้เอ้ยมานอนกันที่บ้านเจ๊ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยฮะและหลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับขยาย JR เนี่ยก็คอยดูแลมาโดยตลอดตั้งแต่วันแรกๆที่มาอยู่แหลมฉบังนะครับที่เป็นท่านคนหนึ่งที่ถือว่ามีพระคุณกับผมมากๆเลยนะครับเป็นทั้งญาติและเป็นทั้งผู้บังคับบัญชาที่ผมเคารพมากที่สุดหนึ่งท่าน ท่านที่สองเนี่ยนะครับก็คือท่านนาวาโทการตันติเวชกุลท่านเป็นผู้ในการท่าเรือแหลมฉบังคนแรกเลยและคนนี้เป็นคนที่จุดไอเดียมากในเรื่องของการ present ในเรื่องของการแนะนำหรือการพูดอะไรต่างๆเนี่ยผมได้จากท่านมามากที่สุดเลยนะครับแล้วก็ท่านเป็นคนที่เปิดกว้างสำหรับตัวผมนะและอีกท่านหนึ่งก็จะเป็น อดีตผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังอีกท่านหนึ่งก็คือท่านร้อยตำรวจตรีมนตรีเลิกจำเนียนหรือว่าพี่เล็กของเราเนี่ยนะครับ พี่เล็กเนี่ย พี่เล็กเนี่ยก็สนับสนุนผมนะฮะ ผมทราบมาว่าท่านสนับสนุนผมมานะฮะแต่ถึงแม้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะไรหลายหลายหลายอย่างจริงแต่ผมถือว่าท่านได้ช่วยผมนะฮะผมก็ถือว่าท่านให้ใจผมมามากเลยนะครับนี่ท่านนี้นะครับที่สำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นอดีตผู้ในการท่าเรือแหลมฉบังอีกท่านหนึ่งแต่ท่านไม่อยู่แล้วนะท่านไปทำธุรกิจแล้วก็คือท่านพีรพลไตรวัฒนาครับท่านผู้นี้ก็เป็นณปัจจุบันเนี่ยท่านยังให้ความสนับสนุนผมคอยช่วยเหลือดูแลกันทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าเป็นเรื่องงานในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของอะไรต่างๆตรงนี้ด้วยครับ หลายๆอย่างเลยครับหนึ่งความเป็นพี่เป็นพวกเป็นเพื่อน แล้วก็การร่วมงานกันในยุคแรกๆเนี่ยจะทำงานกันแบบเป็นทีมมากๆจะสนุกสนานกันทุกอย่างไปไหนไปด้วยกันเฮไหนเฮกันและเวลางานทำกันจริงๆจังมีการตำหนิกันก็ตำหนิกันจริงๆจังแต่เรื่องงานผลของงานนี่สำเร็จออกมาดีๆนี่คือสิ่งที่เราประทับใจมากเลยและที่สำคัญก็คือแหลมฉบังณปัจจุบันเนี้ยเรามีความเจริญเติบโตไปอย่างก้าวกระโดดมากๆเลยซึ่งอีกไม่กี่ปีเนี้ย เราก็จะมีท่าเรือที่ถือว่าเป็นระดับโลกแล้วเป็นท่าเรือที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดถ้าเสร็จแล้วเนี่ยนะผมบอกได้เลยว่าเราปักหมุดบนแผนที่โลกเลยว่าแหลมฉบังเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลกอยู่ที่ประเทศไทยนี่นะครับตรงนี้
ครับผมชื่อริ่งจงจิตครับตำแหน่ง เครื่องมือทุ่นแรง4ขับรถขยะอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ ผมเป็นลูกจ้างเนี่ยรู้สึกว่านานแล้วประมาณ20 กว่าปีได้ ก็แรกเนี่ยคือผู้มีพระคุณก่อนนะครับคือคุณอารยาสุรประเสริฐ ที่ว่าติดตามเขามาเนี่ยตั้งแต่กรุงเทพแล้วก็มาถึงเนี่ยแหลมฉบัง แล้วก็พี่อารยาเนี่ยเขาก็แนะนำพี่ชุนผู้มีพระคุณที่ว่าช่วยผมตลอด เรื่องตั้งแต่ลูกเข้าเรียนเทศบาล แล้วก็ โอ้หลายๆอย่าง ก็ลูกของน้องๆที่ ก็มีพี่ชุนช่วย เนี่ยมาตลอด ก็มีผู้บริหารท่านหนึ่งที่เขาสอนว่า ไอ้เรื่องทำงานที่เราทำอยู่เนี่ย เราเป็นฝ่ายผู้ อะไรนะเขาเรียกว่าฝ่ายบริการ เราต้องทำให้ดี แล้วก็คือผมก็คือทำให้ดีตลอดมา ถึงทุกวันถึงเกษียณเนี่ยผมก็ ไม่เคย
อย่างนั้นมา
ครับ ก็ทำงานผมอยากให้แบบลักษณะทีมเวิร์กให้ช่วยกันเหมือนกับเล่นบอลต้องช่วยลักษณะว่าถ้าคนไหนคนหนึ่งว่าจะเก่งเนี่ยผมว่าไม่เก่งหรอกถ้าไม่มีเป็นทีมไป เพราะผมทุกวันเนี่ยทำก็อย่างเงี้ย ถ้าถามว่าใครเก่งไหมมี ต้องเป็นทีมถ้าไม่เป็นทีมผมว่าล้ม ผู้บริหาร1 2ก็คือเพื่อนร่วมงาน ก็จุนเจือกันดีครับ ผมก็ว่าผม มีความสุขการทำงาน1 2ก็มีบุญไม่ได้ทำงานท่าเรือ ก็อยากให้มันเจริญก้าวหน้ากว่านี้ครับ ยิ่งยิ่งขึ้น แต่ผมว่าต่อไปก็น่าจะดีกว่านี้เยอะผมก็อยากจะดูพวกลูกๆหลานๆพวก พี่ๆเพื่อนๆที่เขาทำอยู่ที่นี่ ก็รอดูว่าความก้าวหน้าของ ท่าเรือแหลมฉบังมัน จะถึงขนาดไหนแต่ตอนนี้ผมว่า ดีเยอะแล้ว ก็ขอบคุณท่าเรือและผู้บริหารที่ ดูแลพวกผมมาถึงจนทุกวันนี้ผมว่าผมดีมากมีบุญมากที่มาอยู่จุดนี้ได้ จนมาถึงเกษียณ <laughs> ครับขอบคุณมากครับ
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใคร คอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจ สัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์